เอาละครับกราบสีผมมาพบแล้วผมสำหรับนิยายตะปบกัดล็อกพรสวรรค์นะผม วันนี้เป็นตอนที่ สองพันสิบเก้า ถึงตอนที่ สองพันยี่สิบ นะครับผม เอาละครับเพื่อเป็นการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานได้ดีกว่าครับ ตู้สิ่งมีชีวิตวิถีสูงสุดได้ทำการล้อมรอบเย่เทียนและพวกมันแต่ละตัวก็ทำการโจมตีเข้ามาโดยต้องการที่ทำการจับกลุ่มเย่เทียนให้ทันทีใครก็ตามที่สามารถจับกลุ่มเย่เทียนได้จะมีสิทธิ์ในการสอบสวนเย่เทียนก่อนและถ้าหากมีความลับในการสอบสวนจริงๆมันนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเช่นกันแต่แน่นอนว่าถ้าหากมีความเข้าใจผิดและในความเป็นจริงแสงสีทองทั้งสามของเส้นทางเรียนสุดหนักไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเย่เทียนมันก็ไม่ได้สำคัญหรอกเพราะมันเป็นเพียงแค่การสังหารสิ่งมีชีวิตวิถีสูงสุดเท่านั้นสิ่งมีชีวิตวิถีสูงสุดส่วนใหญ่ภายในจากต้นกำเนิดวิถีสูงสุดนั้นไม่ได้มีภูมิหลังและไม่สำคัญว่าพวกมันจะถูกฆ่าหรือไม่สิ่งมีชีวิตพวกนี้ทำการโจมตีเราอย่างนั้นเหรอเย่เทียนได้ทำการคิดภายในใจของเขาเขาเลือกที่จะไม่ทำการต่อสู้เพราะแม้ว่าจะใช้พลังหรือวิธีสูงสุดทั้งหมดของเขาระเบิดพลังสูงสุดออกมามันก็ไม่สามารถที่จะต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตสูงสุดเหล่านี้ได้เลยเว้นแต่ว่าเขาจะทำการเปิดเผยวิธีสูงสุดที่เป็นของตัวเองเขาจึงยอมที่จะละทิ้งการต้านทานเหล่านี้ไปในทันทีตุ้มสิ่งมีชีวิตเพียงสุดเหล่านี้ต้องการทำการโจมตีเย่เทียนเพื่อที่จะทำการจับกุมเขาแต่หลังจากที่เย่เทียนทำการยอมแพ้เขานั้นก็ถูกโจมตีโดยตรงและได้ถูกสังหารลงสิ่งมีชีวิตเพียงสุดเหล่านี้ต่างก็ตกตะลึงพลังที่พวกเขาใช้เป็นนานมันไม่ได้แข็งแกร่งมากนักแต่เย่เทียนก็ถูกสังหารและร่างกายของเขาก็ได้ถูกทำลายล้างลงในทันทีนี่มันอ่อนแอเกินไปหรือไม่หรือว่ามันเป็นเพียงร่างอวตารที่จำตรงสิ่งมีชีวิตวิถีสูงสุดจะสามารถในร่างอวตารได้อย่างไรร่างอวตารทั้งนั้นเตอสิ่งมีชีวิตวิถีสูงสุดตัวหนึ่งได้กล่าวขึ้นมาว่าสำหรับพวกเราแล้วมันหายากไปอย่างมากที่จะมีร่างอวตารในบรรดาสิ่งมีชีวิตวิถีสูงสุดอย่างพวกเราเราเจ้าตัวน้อยนี้จะมีร่างอวตารอย่างนั้นเหรอเราสิ่งมีชีวิตวิถีสูงสุดเหล่านี้ก็ที่จะทำเรื่องน่าอายแบบนี้จริงๆภายในอาณาจักรต้นกำเนิดวิถีสูงสุดนั้นพวกมันนั้นยังคงผูกมัดเอาไว้ด้วยกฎเกณฑ์บางอย่างจึงไม่ทำการลงมือแต่ที่ประตูวิถีสูงสุดนั้นพวกมันแทบจะไม่ปิดบังความต้องการของตัวเองเลยถ้าไม่ใช่เพราะราชาลิงพระอาทิตย์ผู้ยิ่งใหญ่เมื่อก่อนหน้านี้ที่เราได้ทำการพูดคุยกับเขาเราก็เกรงว่าพวกมันนั้นก็คงจะทำการสังหารเราในทันทีเย่เทียนได้กล่าวไปในใจของเขาแต่อย่างไรก็ตามเขาจะไม่เดินทางไปที่ประตูเรียนสุดในช่วงเวลาสั้นๆนี้ในคราวนี้เราได้รับประโยชน์มามากมายแสงสีทองของเส้นทางวิทยาสุดที่ถูกซับในครั้งนี้มันมีมากกว่าครั้งก่อนหลายเท่าสิ่งน่าจะเพียงพอ ที่จะทำให้ต้นกำเนิดวิถีสุดแห่งจุดจบของเราหลอมรวมกระเด็นแปรให้น้อยกว่าสิบประเภทได้เย่เทียนได้ทำการประเมินแต่อย่างไรก็ตามแม้มันจะเป็นเช่นนั้นมันก็ยังไม่ทางที่เขาจะสามารถหลอมรวมวิธีสูงสุดแห่งจุดจบเข้าด้วยกันอย่างแท้จริงเขานั้นเป็นต้องการสมบัติเวียวสุติมากมายอย่างเช่นของเดียวสีเงินบริสุทธิ์แสงสีทองของเส้นทางวิถีสูงสุดแต่ในเวลานี้เขานั้นไม่ทราบว่าจะค้นหาสมบัติเหล่านั้นได้จากที่ใดแต่แน่นอนว่าโชคของเขานั้นค่อนข้างที่จะดีเขาได้รับสมบัติตามค่ามากมายในช่วงเวลาสั้นๆและถ้าหากเย่เทียนสามารถพูดคุยหรือทำการติดต่อกับปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบในขอบเขตเวียงสุดคนอื่นเขาก็อาจจะมีโอกาสได้ทำการแลกเปลี่ยนสมบัติล้ำค่ามากมายได้อย่างแน่นอนภายในปีต่อมาเย่เทียนยังคงทำการฝึกฝนอย่างหนักโดยหลักแล้วคือการศึกษาเพียงสุดแห่งจุดจบของเขาเมื่อเวลาผ่านไปการเปลี่ยนแปลงต้นกำเนิดวิถีสุดแห่งจุดจบก็ค่อยๆหลอมรวมเข้าด้วยกันและการเปลี่ยนแปลงที่เหลือของมันนั้นก็น้อยลงเรื่อยๆสิบแปดประเภท สิบเจ็ด สิบหก หลังจากที่เวลาผ่านไปนานพอสมควรต้นกำเนิดเพียงสุดแห่งจุดจบของเย่เทียนก็เหลือการเปลี่ยนแปลงเพียงแค่แปดประเภทเท่านั้นเมื่อถึงเวลานี้เย่เทียนก็พบกับโซ่เตือนพลังงานอีกครั้งมันไม่สามารถที่จะยกระดับต่อไปได้ในอีกด้านหนึ่งความก้าวหน้าของปรมาจารย์เจดี้ก็รวดเร็วมากมากเช่นกันอย่างน้อยมันก็รวดเร็วกว่าเดิมหลายเท่าและมันแทบจะไม่มีข้อขวดใดๆเลยในตอนนี้อาจจะกล่าวได้ว่าการยกระดับของเธอนั้นรวดเร็วไปอย่างมากแต่อย่างไรก็ตามปรมาจารย์เจดี้ต้องการที่จะเชี่ยวชาญวิธีสุดประเภทดาบในเวลาอย่างน้อยหนึ่งพันล้านปีนี้รันซึ่งสำหรับเธอแล้วความก้าวหน้าประเภทนี้มันก็รวดเร็วไปอย่างมากณหอคอยแห่งจุดจบภายในหอคอยขนาดย่อยที่ไหนสักแห่งปรมาจารย์เยรี่กำลังทำการฝึกฝนอยู่ในที่แห่งนี้และในขณะนี้ราวัตตาของปรมาจารย์ชางกูก็ได้เดินทางเข้ามาพบคารวะท่านนวชนปรมาจารย์เยรี่ได้กล่าวทักทายและหัวเราะออกมาอย่างมีความสุขการสั่งสอนของเย่เทียนในการฝึกฝนเมื่อเร็วๆนี้ความคืบหน้าของมันเป็นอย่างไรบ้างปรมาจารย์ชางกูได้ทำการสอบถามออกมามันดีไปอย่างมากปรมาจารย์เยรี่ได้กล่าวขึ้นมาด้วยความตื่นเต้นว่าข้าได้ทำการหลอมรวมกระเด็นแปดต้นกำเนิดเพียงสุดแห่งดาบจนเหลือเพียงแค่ร้อยประเภทเท่านั้นอะไรนะเจ้าสามารถทำการหลอมรวมการเปลี่ยนแปลงของมันเหลือเพียงแค่หนึ่งร้อยประเภทเท่านั้นอย่างนั้นเหรอปรมาจารย์ชางกูรู้สึกตกตะลึงในความคิดเห็นของเขาความก้าวหน้าของเย่เรียนนั้นช้าไปอย่างมากและเมื่อระดับการเปลี่ยนแปลงเหลือรายร้อยประเภทการหลอมรวมการเปลี่ยนแปลงใดๆอย่างนั้นก็จะเป็นเรื่องยากไปอย่างมากแม้ว่าเย่เทียนจะมีวิธีการสอนเยรี่จริงๆแต่ความเร็วในการก้าวหน้านั้นมันควรจะเพิ่มขึ้นมาเพียงแค่เล็กน้อยแต่ภายในช่วงเวลาส สั้นจากการเปลี่ยนแปลงมากกว่าแปดร้อยประเภทเหลือเพียงแค่หนึ่งร้อยประเภทเท่านั้นความก้าวหน้าเช่นนี้มันรวดเร็วยิ่งกว่าในตอนที่อยู่ในอาณาจักรอบชนมิติเวลาหลายเท่าหลานสาวของข้าดูเหมือนว่าเย่เทียนนั้นแต่ให้วิธีที่มีประโยชน์กับเจ้าจริงๆปรมาจารย์ชางกูได้กล่าวขึ้นมาด้วยรอยยิ้มด้วยอัตราความก้าวหน้าเช่นนี้ของเยลี่มันน่าจะมีความหวังมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เธอจะสามารถเข้าใจวิธีสุดแห่งนั้นได้อย่างแท้จริงเมื่อเทียบกับอนาคตของเยลี่แต่ของเหลวสีเงินบริสุทธิ์ที่เขาเสียไปนั้นมันแทบจะไม่มีค่าอะไรเลยแต่หากเราพบสมบัติล้ำค่าเหล่านี้ภายในอนาคตเราจะมอบมันให้แก่เย่เทียปรมาจารย์ชางกูได้คิดกับตัวเองและโดยไม่รู้ตัวเวลาก็ผ่านไปนานพอสมควรเย่เทียนนั้นแทบจะไม่มีความก้าวหน้าใดๆแม้ว่าเขาจะสร้างทักษะปรมาจารย์เพียงสุดขึ้นมาได้แต่ความช่วยเหลือในด้านความแข็งแกร่งนั้นกลับไม่ได้เพิ่มขึ้นมามากนักและเจมลงในร่างกายปรมาจารย์ก็ได้ยกระดับขึ้นมาจนถึงระดับเยี่ยมกัดแล้วมันเป็นเรื่องยากที่จะสามารถยกระดับต่อไปได้ในขณะนี้สิ่งที่เทียนคาดหวังมากที่สุดนั้นมีอยู่สองอย่างหนึ่งก็คือการค้นพบสมบัติเพียงสุดบนป้าที่สามารถช่วยในการยกระดับเจมลงของเขาได้และอีกหนึ่งอย่างก็คือการค้นพบสมบัติที่สามารถยกระดับพรสวรรค์ในการเคารพของเขาได้แต่อย่างไรก็ตามความหวังทั้งสองนี้มันดูริบหรี่ไปอย่างมากและในวันนี้ร่างกายเคารพของเย่เทียนที่กำลังมองหาโอกาสภายในซากปรักหักพังความเป็นนิรันดร์ได้เดินทางเข้าออกโรงประมูลหลายแห่งรวมถึงสถานที่ที่เหล่าผู้แข่งทำการรวมตัวกันโดยที่เขาหวังว่าเขานั้นจะพบสมบัติที่เขาต้องการและจะมีราวตารที่จำตรงที่กำลังตามหาสมบัติและลองเสี่ยงโชคในดินแดนที่ใกล้กับซากปรักหักพังของเป็นนิรันดร์แต่ไม่คาดฝันร่างกายเคารพของเย่เทียก็สัมผัสได้ถึงออร่าที่ถูกคุ้นเคยราชาปีศาจมังกรหินเย่เทียนได้กล่าวขึ้นมาอย่างสบายสบายฮ่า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 ปรมาจารย์แห่งจุดจบข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าจะสามารถไปได้ถึงการมีอยู่ของข้าความว่างเปล่าที่บิดเบือนและราชาปีศาจมังกรหินก็ได้ปรากฏตัวขึ้นแน่นอนว่าสิ่งที่ปรากฏตัวขึ้นภายในที่แห่งนี้นั้นเป็นเพียงราวตารที่จำตรงของราชาปีศาจมังกรหินเท่านั้นท่านราชาปีศาจมังกรหินท่านจะทำอะไรอย่างนั้นเหรอเย่เทียนได้ทำการสอบถามราชาปีศาจมังกรหินได้มีรอยยิ้มบนหน้าของเขาและกล่าวขึ้นมาว่าปรมาจารย์แห่งจุดจบการฝึกฝนที่ได้รับคืนชีพและจุดจบของข้านั้นมันเป็นอย่างไรบ้างข้าทำมันสำเร็จแล้วเย่เทียนได้กล่าวขึ้นมาอย่างสบายสบายแต่ในขณะนี้ ราชาปีศาจมังกรหินก็ได้กล่าวขึ้นมาอย่างเย็นชาว่าปรมาจารย์แห่งจุดจบอย่าได้ทำการหลอกข้าข้าไม่สามารถทำลายได้ถึงออร่าของการฟื้นคืนชีพอันไร้ขีดจำกัดจากเจ้าเลยข้านะคือผู้สร้างมันขึ้นมาแต่หากเจ้าทำการฝึกฝนปานข้าแต่สามารถจะมาถึงออร่าของมันได้เจ้าสามารถจะไปถึงออร่าของการฟื้นชีพอันไร้ที่สุดได้อย่างนั้นเถอะเย่เทียนได้กล่าวเยาะเย้ยจอมมันเฒ่าเจ้านั้นหลอกข้านอกจากนี้เจ้าไม่คิดว่าข้านั้นไม่รู้ถึงข้อบกพร่องของการฟื้นชีพอันไร้ขีดจำกัดในกันเถอะเจ้านั้นก็หลอกลวงข้าเจ้าคิดว่าหอคอยแห่งจุดจบนั้นแต่ไม่กล้าฆ่าเจ้าอย่างนั้นเลยหึมันมีข้อบกพร่องอะไรข้าไม่รู้ว่าเจ้านั้นกำลังพูดถึงอะไรข้ายินดีที่จะร่วมมือกับเจ้าแต่เจ้ากลับพูดเช่นนี้กับข้าราชาปีศาจมังกรหินได้กล่าวขึ้นมาอย่างไม่พอใจการฟื้นคืนชีพอันไร้ขีดจำกัดจะต้องร่วมมือกับพรสวรรค์ความเป็นอมตะของเจ้าไม่เช่นนั้นใครก็ตามที่ทำการฝึกฝนการคืนชีพอันไร้ขีดจำกัดจะถูกเจ้านั้นทำการควบคุมข้าคิดว่าในบรรดากองกำลังสำคัญมันมีอัจฉริยะจำนวนไม่น้อยที่ถูกเจ้านั้นทำการควบคุมเอาไว้อยู่เย่เทียนได้กล่าวขึ้นมาเย็นชาในขณะนี้การแสดงออกของราชาปีศาจมังกรหินได้เปลี่ยนไปเป็นอย่างมากเราไม่เคยบอกถึงความสามารถเหล่านี้กับใครเลยแล้วเขานั้นรู้ได้อย่างไรราชาปีศาจมังกรหินถึงได้ตกตะลึงในไม่ช้าเขานั้นก็สามารถคาดเดาเหตุผลได้นั่นก็คือเย่เทียนสามารถมองเห็นพรสวรรค์ของเขานั่นเองผู้แข็งแกร่งสามารถมองเห็นผ่านพรสวรรค์ของผู้ปกตนที่อ่อนแอได้เขานั้นรู้เรื่องนี้แต่เห็นได้ชัดว่าความแข็งแกร่งของเย่เทียนนั้นไม่ได้แข็งแกร่งเท่าเขาและเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะมองเห็นพรสวรรค์ของเขาได้เพียงแค่แวบเดียวดังนั้นจะมีเหตุผลเพียงแค่ข้อเดียวเท่านั้นนั่นก็คือเย่เทียนมีวิธีการพิเศษที่สามารถมองเห็นพรสวรรค์ของเขาได้หรืออาจจะมีสมบัติที่สมบูรณ์แบบสูงสุดมันนั้นก็สามารถทำได้เช่นกันพรสวรรค์การฟื้นคืนชีพและที่ได้รับการฟื้นคืนชีพอันไร้ขีดจำกัดเมื่อเย่เทียนรู้รู้ถึงพวกมันทั้งสองตาเขาจะสามารถสรุปได้ว่าบางทีมันอาจจะมีข้อบกพร่องเกี่ยวกับที่ได้รับการฟื้นคืนชีพอันไร้ขีดจำกัดสิ่งที่เขากังวลในตอนนี้ไม่ใช่การที่เย่เทียนรุ่งรู้ถึงพรสวรรค์ของเขาเขาเนี่ยไม่สามารถหลอกลวงเย่เทียนได้ต่อไปแต่เขากังวลว่าเย่เทียนจะรู้ความลับเรื่องราวของเขาซึ่งในกรณีนั้นอัจฉริยะที่เขาทำการควบคุมก็จะถูกเปิดโปงและความพยายามก่อนหน้านี้ของเขาทั้งหมดมันนั้นก็จะสูญเปล่าและในเวลานี้เย่เทียนก็ได้ทำการกล่าวขึ้นมาอีกครั้งว่าราชาปีศาจมังกรหินแม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่าเจ้านั้นทำการควบคุมอัจฉริยะไปแล้วกี่คนและเจ้าเองก็ไม่อยากจะต้องการให้เรื่องราวในครั้งนี้ถูกเปิดเผยใช่หรือไม่เจ้าอยากจะทำอะไรกันแน่ราชาปีศาจมังกรหินได้กล่าวขึ้นมาอย่างเย็นชาข้านั้นอยากได้ผลประโยชน์เย่เทียนได้กล่าวขึ้นมาด้วยรอยยิ้มเจ้าเพียงแค่คนเดียวอย่างนั้นเหรอเจ้ามีคุณสมบัติอะไรที่จะสามารถคุกคามข้าได้ ราชาปีศาจมังกรหินนั้นโกรธไปอย่างมากมันนั้นเป็นเพียงแค่ขอบเขตปรมาจารย์แห่งการสร้างสรรค์ไม่ว่าพรสวรรค์ของมันนั้นจะแข็งแกร่งขนาดไหนมันนั้นมีคุณสมบัติอะไรถึงได้มาคุกคามปรมาจารย์ที่สูงแบบสูงสุดดังเขาและเขานั้นแทบจะเป็นอมตะที่สามารถฟื้นคืนชีพได้อย่างไร้ขีดจำกัดมันยากเกินไปที่จะสามารถสังหารเขาได้และมีเหตุผลอะไรที่เขาจะต้องเกรงกลัวเย่เทียนและที่สำคัญคนนั้นแม้ว่าเรื่องราวในคราวนี้จะถูกเปิดเผยมันก็เป็นเรื่องยากไปอย่างมากที่จะค้นพบอัจฉริยะที่ทำการฝึกฝนที่ได้รับการฟื้นคืนชีพอันไร้ขีดจำกัดถ้าหากไม่ได้มีพรสวรรค์ความเป็นอมตะพวกเขานั้นไม่มีทางที่จะค้นพบว่าใครกันแน่ที่ทำการฝึกฝนที่ได้รับการฟื้นคืนชีพอันไร้ขีดจำกัดแต่แน่นอนว่าถ้าหากมีการตรวจสอบของปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบในขอบเขตวิถีสูงสุดพวกเขานั้นจะสามารถตรวจสอบมิติเวตาบางทีตัวตนของพวกเขานั้นอาจจะถูกค้นพบแต่ผู้ตนเหล่านั้นมันยิ่งใหญ่มากเกินไปตัวตนของพวกเขาไม่ทำอย่างนี้อย่างแน่นอนดังนั้นเขาจึงไม่ก่อเกี่ยวคำคนเย่เทียนไม่แต่นอนเจ้าคิดว่าจิตที่เจ้าทำการควบคุมนั้นคงจะไม่ถูกเปิดเผยใช่หรือไม่เย่เทียนได้กล่าวขึ้นมาด้วยรอยยิ้มใช่แล้วข้านั้นไม่กลัวราชาปีศาจมังกรหินได้กล่าวขึ้นว่ามันจะเป็นอย่างนั้นเหรอเจ้านั้นก็ที่จะควบคุมอัจฉริยะของพวกเขาซึ่งมันทำให้กอรังระดับสูงเหล่านั้นเกิดขึ้นมาในอดีตแม้ว่าเจ้าจะทำการขัดแย้งกับเรากอรังรักแต่สิ่งที่เจ้าขัดแย้งนั้นอย่างมากที่สุดก็คือขอบเขตปรมาจารย์ที่สูงแบบสูงสุดเท่านั้นแต่ในคราวนี้ใครจะรู้ว่าผู้สืบทอดความหำหน้าในขอบเขตปรมาจารย์จากอาณาจักรเหล่านั้นกำลังถูกควบคุมดูดังนั้นพวกเขาจะต้องการสังหารเจ้าอย่างแน่นอนแต่แน่นอนว่าเจ้าคิดว่าเจ้านั้นอาจจะมีการฟื้นคืนชีพอันไร้ขีดจำกัดอยู่ดังนั้นจะไม่ตายใช่หรือไม่แต่ข้านั้นรู้ดีว่าการฟื้นคืนชีพอันไร้ขีดจำกัดของเจ้านั้นมันก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ภายในเวลาหนึ่งหมื่นปีนี้ตอนถ้าหากเจ้าถูกสังหารลงอีกครั้งเจ้าก็จะไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้อีกข้าคิดว่าถ้าหากปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบในขอบเขตเพียงสุดต้องการสังหารเจ้าจริงๆเจ้านั้นมีทางที่จะซ่อนตัวได้พวกเขานั้นต่างก็เป็นตัวตนที่ทำการฝึกฝนทักษะปรมาจารย์วิธีสูงสุดและรากฐานการเพาะของพวกเขานั้นก็ได้รับสูงไปอย่างมากด้วยกฎเกณฑ์แห่งกรรมจะคิดว่าเจ้านั้นจะสามารถปิดซ่อนร่างจริงของเจ้าได้อย่างนั้นหรือพวกเขาสามารถสังหารเจ้าได้อย่างง่ายดายเย่เทียนได้ทำการข่มขู่วิธีสุดกฎแห่งกรรมและเหตุและผลอย่างนั้นหรือการแสดงออกของราชาปีศาจมังกรหินได้เปลี่ยนไปแม้ว่าเขาจะสามารถข้ามผ่านวิธีสุดทั่วไปได้แล้วแต่วิธีสุดกฎแห่งกรรมนั้นมันไม่ได้มีประโยชน์สำหรับเขาแต่วิธีกฎแห่งกรรมสามารถลดตำแหน่งศัตรูได้ด้วยกฎเกณฑ์แห่งกรรมได้ปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบวิธีสูงสุดถ้าหากพวกเขาทำการฝึกฝนวิธีสุดกฎแห่งกรรมให้ไปอยู่ระดับสูงไปอย่างมาก การรับตำแหน่งของเขานั้นก็เป็นได้ง่ายเป็นอย่างมากกุญแจสำคัญก็คือความลับของเขานั้นถูกร่วงรู้โดยเย่เทียเจ้ารู้แม้กระทั่งความลับถ้าหากข้าถูกฆ่าตายในเวลาหนึ่งหมื่นปีนี้ตามจะไม่สามารถฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ดูเหมือนว่าวิธีการของเจ้านั้นจะสามารถมองเห็นความสามารถลึกลับของพรสวรรค์ของเขาได้เช่นกันราชาปีศาจมังกรหินได้อิจฉาไปอย่างมากเขาได้ทำการคิดเรื่องนี้อย่างรอบคอบถ้าหากความลับในการควบคุมอัจฉริยะของกำลังดักเหล่านี้รั่วไหลออกไปทั้งหมดมันอาจจะทำให้ปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบในขอบเขตสามอาณาจักรเกิดขึ้นมาจริงๆและอีกฝ่ายนั้นอาจจะทำการเชื้อเชิญปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบในขอบเขตสามอาณาจักรที่เก่งในเรื่องกฎเกณฑ์แห่งกรรมมาทำการสังหารเขาเว้นแต่ว่าเขานั้นจะทำการสังหารเย่เทียนในทันทีแต่อย่างไรก็ตามร่างกายที่แท้จริงของเย่เทียนนั้นอยู่ในหอคอยได้จบอย่างแน่นอนเขาไม่มีทางที่จะสามารถสังหารเย่เทียนได้และแน่นอนว่ามันมีความเป็นไปได้เช่นกันแม้ว่าความลับเหล่านี้จะถูกเปิดเผยแต่ปรมาจารย์ที่ซึมแบบสามอาณาจักรก็อาจจะไม่สนใจเขาแต่นั้นเขาจึงปลอดภัยแต่เขาเนี่ยไม่ก็ได้จะเดิมพันปรมาจารย์ให้จุดจบถ้าหากเจ้าไม่ทำการเปิดเผยความลับของข้าเจ้าเนี่ยต้องการอะไรกันแน่บอกเงื่อนไขของเจ้ามาสสารสูงสุดอย่างนั้นเตอหรือว่าเป็นอะไรราชาปีศาจมังกรหินได้ทำการสอบถามเย่เทียนได้ทำการคุ้นคิดดูครู่หนึ่งได้พูดขึ้นมาว่าข้าไม่จำเป็นจะต้องใช้สสารสูงสุดอีกแล้วข้าจะรู้มากกว่าว่าทำไมพรสวรรค์อภชนที่สมบูรณ์แบบความเป็นอมตะของเจ้าจึงสามารถยกระดับขึ้นมาได้มันมีวิธีการตายที่สามารถยกระดับพรสวรรค์ได้หรือไม่เย่เทียนรู้ว่าพรสวรรค์ของเขานั้นคือพรสวรรค์ไกลพันธุ์ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่ราชาปีศาจมังกรหินจะถูกล่วงรู้ความลับได้ถ้าหากเย่เทียนสามารถสอดส่องรายละเอียดของพรสวรรค์ความเป็นอมตะของเขาได้เขานั้นควรจะรู้เป็นเรื่องปกติว่าพรสวรรค์ที่สมบูรณ์แบบของเขานั้นเป็นพรสวรรค์ไกลพันธุ์แต่นี่ก็เป็นความลับของเขาเช่นกันเขาไม่สามารถพูดออกไปได้แต่อย่างไรก็ตามถ้าหากเขาไม่ได้พูดออกไปเย่เทียนก็คงจะทำการเปิดเผยความลับของเขาเราควรจะบอกเขาสถานที่แห่งนั้นมันอันตรายไปอย่างมากถ้าหากปรมาจารย์แนวเพชรแห่งการสร้างสรรค์เข้าไปพวกเขานั้นจะต้องตกตายอย่างแน่นอนตราบใดที่เขาสาบานว่าจะไม่พูดความลับของเราออกมาการบอกเขาเพียงแค่คนเดียวมันคงจะไม่เป็นอะไรราชาปีศาจมังกรหินได้กลับในใจของเขาดังนั้นเขาจะทำการเปิดเผยขึ้นมาว่าเหตุผลที่พรสวรรค์อมตะของข้าได้กลายพันธุ์ก็เป็นเพราะว่าข้านั้นได้พบสมบัติภายในสถานที่แห่งหนึ่งที่สามารถยกระดับพรสวรรค์ได้แต่แน่นอนว่าการกลายพันธุ์ดังกล่าวอาจจะทำให้พรสวรรค์ที่สมบูรณ์แบบนั้นอ่อนแอลงแต่ข้านั้นโชคดีมากพอที่ทำให้พรสวรรค์ดีกลายเป็นพรสวรรค์ที่สมบูรณ์แบบที่สว่างสถานที่ดังกล่าวคือที่ไหนอย่างนั้นเออเย่เทียนอยากรู้อยากเห็นเพราะท้ายที่สุดแล้วสมบัติที่สามารถส่งผลต่อพรสวรรค์อภชนที่สมบูรณ์แบบนั้นก็หายากมากเกินไป และถ้าหากมันมีสมบัติที่ส่งผลต่อพรสวรรค์ที่สมบูรณ์แบบมันก็อาจจะมีสมบัติที่สามารถเปลี่ยนแปลงพรสวรรค์ในการคัดลอกได้หรือไม่และถ้าหากเขาสามารถยกระดับพรสวรรค์ในการคัดลอกของเขาให้มีระดับเทียบเคียงกับพรสวรรค์อภชนวิทยาสุดได้สำเร็จเขาอาจจะสามารถทำการคัดลอกพรสวรรค์อภชนวิธีสูงสุดแห่งขบวนป่าได้สำเร็จข้าสามารถบอกเจ้าได้แต่เจ้าจะต้องทำการสาบานวิธีสูงสุดเสียก่อนว่าเจ้านั้นจะไม่ทำการบอกใครและจะไม่สามารถพาผู้ตนคนอื่นไปยังที่แห่งนั้นได้ราชาปีศาจมังกรหินได้ทำการเรียกร้องได้สิเย่เทียนทำการพยักหน้าตอบรับทันใดนั้นเขาก็ได้ให้คำสาบานด้วยวิธีสุดแห่งดาบซึ่งมันทำให้ราชาปีศาจมังกรหินพยักหน้าด้วยความพึงพอใจข้าจะพาเจ้าไปยังที่แห่งนั้นไม่เช่นนั้นเจ้าจะไม่สามารถค้นหามันพบแม้ว่าข้าจะบอกเจ้าก็ตามหลังจากที่ข้าพาเจ้าไปยังที่แห่งนั้นความสัมพันธ์ระหว่างพวกเราก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกอย่าเดินทางมาหาข้าและข้าเองก็จะไม่ทำการรบกวนเจ้าและแน่นอนว่าเจ้านั้นจะไม่สามารถเปิดเผยความลับของเขาได้เช่นกันราชาปีศาจมังกรหินได้กล่าวขึ้นมาได้สิไม่ได้มีปัญหาเย่เทียนพยักหน้าเห็นด้วยโดยทันทีร่างกายของเราคนเย่เทียนก็ได้ทำการติดตามราชาปีศาจมังกรหินออกจากซากปรักหักพังความเป็นนิรันดร์เดินทางไปยังขอบเขตของอาณาจักรด้วยความเร็วอย่างต่อเนื่องแม้ว่าความเร็วของพวกเขาทั้งสองนั้นจะรวดเร็วไปอย่างมากแต่สถานที่แห่งนี้มันอยู่ไกลมากเกินไปพวกเขาทั้งสองได้ทำการเดินทางมาเป็นเวลานานก่อนที่จะมาถึงจุดหมายปลายทางเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไว้มาชมกันต่อในวันพรุ่งนี้ครับว่าเหตุการณ์ครั้งต่อไปนั้นจะเป็นอะไรกันแน่นะครับผมเอาละครับถ้าพบกันใดขออภัยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดินครับผมครับ